ตอนนี้ทางบริษัทจะเปิดรับรปภหญิงอยู่ 2 หน่วยงานนะฮะ จะเป็นหน่วยงานประจำคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ รับผู้หญิงอายุตั้งแต่ 21 ปีจนถึง 45 ปีนะฮะ รับแค่ 5 อัตรา จะเริ่มสัมภาษณ์วันศุกร์ที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้นะฮะสัมภาษณ์เสร็จก็จะเริ่มอบรมวันที่ 24 ถึง เริ่มอบรมวันที่ 14 ถึงวันที่ 24 กันยายนนะฮะ แล้วก็สามารถเริ่มลงหน่วยงานได้เลยนะครับ ปฏิบัติงานในส่วนของคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ รายได้อยู่ที่ 574 บาทถึง 609 บาทต่อวันนะฮะ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งก็จะเป็นของบริษัทการ์ดฟอร์ซนะฮะ อยู่ประจำหน่วยงานสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ มีหลายสถานีเลยนะฮะ รายได้เริ่มต้นอยู่ที่ 544 บาท 50 สตางค์ต่อวันนะฮะ เบี้ยขยันอยู่ที่ 500 บาทถึง 2,100 บาทต่อเดือนนะฮะ รับผู้หญิงอายุตั้งแต่ 18 ปีจนถึง 35 ปีนะฮะ ทั้ง 2 บริษัทเนี่ยเงินเดือนจะออกทุกวันที่ 15 แล้วก็ 30 นะฮะ ในส่วนของรปภประจำสถานีรถไฟฟ้านะฮะ จะอบรมแค่ 5 วันนะฮะ ในช่วงที่อบรมเนี่ยก็จะมีเบี้ยเลี้ยงให้วันละ 177 บาทนะฮะ อบรมเสร็จทางบริษัทก็จะจ่ายเป็นเงินสดให้เลยนะฮะ อบรมเสร็จก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะ และถ้าใครมีทพ7หรือว่าทพ12นะฮะเป็นเอกสารผ่านการอบรมนะฮะ ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะฮะ มีเงินพิเศษให้ด้วย นะฮะ ก็ลักษณะงานรปภหญิงเนี่ยประจำสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ ก็จะทำเกี่ยวกับยืนประจำจุดต่างๆนะฮะ คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่มาใช้บริการสถานีรถไฟฟ้านะฮะ แล้วก็คอยช่วยเหลือผู้พิการ นะฮะ เข็นรถวีลแชร์ แล้วก็เวลามีผู้โดยสารที่เขาไม่ทราบเส้นทางเนี่ยมาสอบถามเรา เราก็แนะนำให้เขาว่าขึ้นจากสถานีนี้นะไปลงสถานีนี้ ต่อจากสถานีนี้ไปลงสถานีนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลักษณะงานก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรปภประจำคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ ตอนนี้จะรับเพิ่มแค่ 5 อัตรานะฮะ ก็จะ ลักษณะงานทำอะไรบ้าง อยู่ตามป้อมแลกบัตร อยู่ในโซนคลังสินค้า ตรวจสอบสินค้า แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือคอยสแกนพนักงานนะฮะ ถือ hand scanner สแกนตรวจจับโลหะพนักงานที่เข้าภายใน ส่วนงานของคลังสินค้านะฮะ อาจจะอยู่จุดเข้าอยู่จุดออกประมาณนี้นะฮะ ลักษณะงานก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะฮะที่สนใจงานรปภนะฮะ ในส่วนของคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ รับอายุ 21 ปีถึง 45 ปี ส่วนสูง 155 ขึ้นไป ยึดตามบัตรประชาชนนะฮะ และในส่วนของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง รับอายุตั้งแต่ 18 ปีจนถึง 35 ปี ส่วนสูง 155 ขึ้นไปเช่นกันนะฮะยึดตามบัตรประชาชน และหน่วยงานสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย จะเป็นของบริษัทการ์ดฟอร์ซมีบ้านพักให้ฟรี 4 เดือน ในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะฮะห้องพักรวมห้องละ 3 คน นะฮะแล้วก็ ในส่วนของรปภประจำคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ รับผู้หญิง 5 คนจะเป็นของบริษัท เอเอสเอ็ม นะฮะ บ้านพักให้ฟรี 2 เดือน ในห้องจะมีเบาะนอนมีพัดลมให้ส่วนหมอนและผ้าห่มให้เตรียมมาเองนะฮะโอเคนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ และก่อนที่จะจบคลิปอย่าลืมกดปุ่มหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ และหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ หรืออาจจะมีงานอยู่แล้วแต่หางานให้กับทางญาตินะฮะแชร์ส่งคลิปนี้ให้กับญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานว่างงานอยู่ได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตหน่วยงานอื่นๆให้ทราบเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนหน่วยงานของบริษัท เอเอสเอ็ม และบริษัทการ์ดฟอร์ซเนี่ยรับรปภนะฮะไม่ต่ำกว่า 100 หน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโด อาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมือง และตามโรงแรม 5 ดาวที่กระบี่พังงาภูเก็ตและชลบุรีก็มีนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ